สวัสดีค่ะ Esan Zap ค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาแซบๆกับขนมปัง Sandwich ไข่ดาวราคาคู่ละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเจอองปังปิ้งเจ้าเก่าค่ะ ถึงแม้ว่าขนมปังร้านนี้จะสดใหม่นะคะ แต่ว่ารสชาติเขาก็ดั้งเดิม เพิ่มเติมด้วยความอร่อยหอมแซ่บไม่เปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ร้านนี้นะคะแม่ค้าน่ารักมากค่ะ ขนมปังก็ยิ่งน่ารักมากกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นกระต่ายยิ้มด้วยนะคะ น้องน่ารักมากๆ แล้วก็หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ร้านนี้ขายอยู่ที่ตลาดซอยกำนันติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะมาทานได้นะคะ และตอนนี้ขนมปัง Sandwich ไข่ดาวของเราก็พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วค่ะ หอมกรุ่นนุ่มละมุนลิ้นแน่นอนนะคะ ดังนั้นขอตัวไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ Esan Zap นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามคลิปของ Esan Zap ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูอาหารอีสานแซ่บๆค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ